PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับอนาคตของชีววิทยาสังเคราะห์กันนะคะ จากเนื้อหาที่เราได้มาเนี่ย บทท้ายๆพูดถึงพลังในการเอ่อเหมือนกับเขียนโค้ดชีวิตขึ้นมาใหม่เลยนะคะ มันก้าวหน้าไปไกลมากจริงๆ ชวนให้คิดเหมือนกันนะคะว่าปลายทางมันจะเป็นยังไงต่อไป เราจะมาดูกันค่ะว่ามีเทคโนโลยีอะไรที่น่าจับตาบ้าง อย่างเช่นปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ที่เข้ามาช่วยออกแบบสิ่งมีชีวิต แล้วก็มีระบบที่ไม่ต้องพึ่งพาเซลล์เลยนะคะเอ่อรวมถึงการใช้งานรูปแบบใหม่ๆ ที่แบบโอ้โห น่าทึ่งมาก มาก แต่ก็นั่นแหละค่ะ พลังที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบเยอะเลย ทั้งเรื่องความปลอดภัย ความมั่นคงทางชีวภาพ แล้วก็คำถามเชิงจริยธรรมที่ซับซ้อนมากๆด้วย
อืม ใช่ครับ คือเป้าหมายวันนี้ก็คงเป็นการกลั่นเอาหัวใจสำคัญจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยแหละครับ ออกมาให้เห็นภาพอนาคตที่มันชัดเจนขึ้น ทั้งศักยภาพที่มันโอ้โหน่าทึ่งจริง ๆ แล้วก็ประเด็นที่เราต้องเอ่อใคร่ครวญกันให้ดีๆ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคอย่างเดียวแล้ว แต่มันส่งผลต่อสังคมในวงกว้างเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่ เอ ไอ ก่อนเลยนะคะ ข้อมูลบอกว่ามันกำลังจะเปลี่ยนเกมในวงการนี้เลย จริงไหมคะ ทำไมมันถึงเอ่อสำคัญขนาดนั้นล่ะคะ
ครับสำคัญมากครับ เพราะว่าชีววิทยาสังเคราะห์เนี่ยมันสร้างข้อมูลออกมาเยอะมาก เยอะมหาศาลเลยครับ ทุกครั้งที่เราทดลองออกแบบวงจรชีวภาพใหม่ๆเนี่ยมันเหมือนเราสร้างพิมพ์เขียนนับล้านล้านแบบเลยทีเดียว ทีนี้ เอ ไอ กับ Machine Learning เนี่ยมันเข้ามาช่วยตรงจุดนี้เลยครับทำให้เราเรียนรู้จากข้อมูลกองมหึมาพวกนั้นได้เร็วขึ้นมากๆ เหมือนเราเอ่อมีนักวิเคราะห์อัจฉริยะคอยช่วยประมวลผลนั่นนะครับ
อ๋อ เหมือนมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาช่วยเลย
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย ตัวอย่างที่ชัดมากๆก็คือ AlphaFold ไงครับ ที่ทำนายโครงสร้างโปรตีนได้แม่นยำแบบไม่เคยมีมาก่อนเลย มันช่วยประหยัดทั้งเวลาทั้งทรัพยากรในการทดลองไปได้เยอะมากครับ
แล้วแนวคิด inverse folding ที่พูดถึงในข้อมูลล่ะคะ ที่ว่าเราออกแบบหน้าที่มันก่อน แล้วค่อยให้ เอ ไอ สร้างโครงสร้างตามมา อันนี้มันมันไปถึงไหนแล้วคะทำได้จริงแค่ไหน
อ๋อ เรื่อง inverse folding เอ่อกำลังพัฒนาไปเร็วมากครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย แนวคิดคือ แทนที่เราจะสร้างโปรตีนขึ้นมาก่อน แล้วค่อยมาดูว่า เอ๊ะ มันทำอะไรได้บ้าง เราบอก เอ ไอ ไปเลยว่า เราอยากได้โปรตีนที่ทำหน้าที่แบบ X นะ เช่น ไปจับกับโมเลกุลเป้าหมาย หรือว่าเร่งปฏิกิริยาเคมีแบบที่ต้องการเป๊ะๆ แล้วก็ให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยออกแบบลำดับกรดอะมิโนที่มันน่าจะพับตัวเป็นโครงสร้างที่ทำงานแบบนั้นได้จริง ๆ ความท้าทายมันก็มีนะครับ คือการออกแบบโปรตีนที่มันทั้งทำงานได้ดี แล้วก็ต้องเสถียรด้วยในสภาพแวดล้อมจริง ๆ แต่ เอ ไอ ก็เก่งขึ้นเรื่อยๆครับกำลังพัฒนาไปได้ดีเลย
โห ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยนะคะ แต่มันเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ ทีนี้ข้อมูลอีกส่วนหนึ่งพูดถึงระบบปลอดเซลล์ หรือ Cell Free Systems อันนี้มันคืออะไรคะ แล้วมันต่างจากแบบเดิมยังไงอะ
อ๋อ ครับ Cell Free Systems ถ้าถ้าเปรียบง่ายๆนะครับ ระบบเดิมที่เราใช้เซลล์เนี่ย มันเหมือนเราใช้โรงงานชีวภาพทั้งหลังเลย แต่ระบบปลอดเซลล์หรือ Cell Free เนี่ย คือเรายกเอาเฉพาะสายการผลิตที่สำคัญสำคัญออกมาข้างนอกเซลล์ครับ คือเราสกัดเอาพวกเอนไซม์ไรโบโซม หรือส่วนประกอบอื่น ๆ ที่จำเป็นในการสร้างโปรตีนเนี่ย ออกมาจากเซลล์แล้วก็เอามาผสมกันในหลอดทดลองแทน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเราถอดเครื่องยนต์ออกมาทดสอบข้างนอก ไม่ต้องให้มันติดอยู่ในรถทั้งคันใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เป๊ะเลยเลยครับ ข้อดีที่ชัดเจนมาก ๆ จากข้อมูลที่เรามีก็คือ หนึ่ง ความเร็วครับ มันเริ่มผลิตโปรตีนได้ในไม่กี่นาที หรืออาจจะชั่วโมง เทียบกับแบบเดิมที่ใช้เซลล์อาจจะเป็นวัน ๆ เลยนะครับ สอง คือควบคุมง่ายกว่ามาก เพราะมันไม่มีระบบอื่น ๆ ของเซลล์ที่ซับซ้อนมาคอยรบกวน และที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือ มันสามารถผลิตสารที่อาจจะเป็นพิษต่อเซลล์เจ้าบ้านได้ด้วย ซึ่งแบบเดิมทำไม่ได้ และสุดท้ายคือ มันช่วยลดความเสี่ยงเรื่องสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมหรือ จี เอ็ม โอ หลุดรอดออกไปได้เยอะมาก เพราะมันไม่มีเซลล์ที่มีชีวิตอยู่ตั้งแต่แรกแล้วไงครับ
มีประโยชน์ชัดเจนมาก ๆ เลยนะคะ แล้วพอเราขยับจากการผลิตสาร มาสู่การประยุกต์ใช้ที่มันกว้างขึ้นไปอีก ข้อมูลที่เราได้มาพูดถึงอะไรที่มันน่าตื่นเต้นบ้างคะ
ครับ ขอบเขตมันกว้างออกไปเยอะเลยครับ ไม่ได้อยู่แค่เรื่องยาหรือเคมีภัณฑ์แล้ว ข้อมูลชี้ไปที่สิ่งที่เรียกว่าวัสดุมีชีวิต หรือ living materials ลองนึกภาพดูนะครับ คอนกรีตที่เราฝังแบคทีเรียดัดแปลงพันธุกรรมเอาไว้ พอมีรอยร้าว มีน้ำซึมเข้าไป แบคทีเรียพวกนี้ก็จะเหมือนตื่นขึ้นมา แล้วก็ผลิตแคลเซียมคาร์บอเนตเพื่อมาอุดรอยร้าวนั้นได้เองเลย
โห
หรือว่าเส้นใยที่สามารถตรวจจับแล้วก็ย่อยสลายสารพิษในอากาศได้อะไรแบบนี้ครับ
โห อันนั้นคือพลิกโฉมวงการวัสดุได้เลยนะคะเนี่ย แล้วทางด้านการแพทย์ล่ะคะ นอกจากเรื่องยาแล้วมีอะไรอีกบ้าง
ด้านการแพทย์ก็มีเซลล์บำบัดหรือ cell therapy ที่น่าจับตามาก ๆ ครับ ตัวอย่างเด่น ๆ ที่เราเห็นในข้อมูลก็คือ CAR T Cell Therapy อันนี้ไม่ใช่แค่การให้ยาธรรมดาแล้วนะครับ แต่มันคือการเอาเซลล์ภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยเอง ออกมาอัปเกรดข้างนอก ให้มันรู้จักแล้วก็พุ่งเป้าโจมตีเซลล์มะเร็งได้ดีขึ้น แม่นยำขึ้นแล้วก็ใส่กลับเข้าไปในร่างกายผู้ป่วย
อ๋อ เหมือนเป็นยาที่มีชีวิตจริง
ใช่ครับ เป็นยาที่มีชีวิตจริง ๆ เลย นอกจากนี้ก็ยังมีแนวคิดที่จะใช้จุลินทรีย์ดัดแปลงพันธุกรรม มาช่วยแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ เช่น ช่วยดักจับคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าช่วยย่อยสลายพลาสติกอะไรทำนองนั้นครับ
ๆ ศักยภาพมันน่าทึ่งมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ แต่ว่าในข้อมูลก็ย้ำตลอดเลยเรื่องความรับผิดชอบที่ต้องมาคู่กันเสมอเลย เรื่อง biosafety กับ biosecurity เนี่ยค่ะ ช่วยอธิบายความแตกต่างอีกทีได้ไหมคะ
ครับ เรื่องนี้สำคัญมากครับ เหมือนที่เขาว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ มันก็ต้องมาพร้อมความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งตามไปด้วย Biosafety หรือความปลอดภัยทางชีวภาพเนี่ย คือการป้องกันอุบัติเหตุครับ ป้องกันไม่ให้เชื้อโรค หรือสารชีวภาพที่อาจจะอันตราย มันหลุดออกจากห้องแลบโดยไม่ได้ตั้งใจ ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนเราคาดเข็มขัดนิรภัยตอนขับรถ ป้องกันอุบัติเหตุ
อ๋อค่ะ
ส่วน biosecurity หรือความมั่นคงทางชีวภาพ อันนี้คือการป้องกันการจงใจนำไปใช้ในทางที่ผิดครับ เช่นเอาไปพัฒนาเป็นอาวุธชีวภาพ หรือใช้ในการก่อการร้ายทางชีวภาพ อันนี้จะเหมือนกับการที่เราล็อกรถป้องกันขโมยครับ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ แล้วมิติทางจริยธรรมหรือ ethics ล่ะคะ ที่ข้อมูลให้ความสำคัญมาก ๆ เลย มันเป็นคำถามแบบไหนเหรอคะ
ครับ เรื่องจริยธรรมหรือ ethics เนี่ย มันคือคำถามที่ลึกไปอีกขั้นครับ คือคำถามที่ว่า เราควรจะทำสิ่งนี้หรือไม่ แม้ว่าในทางเทคนิค เราจะมีความสามารถที่จะทำมันได้แล้วก็ตาม ในข้อมูลก็ยกตัวอย่างคำถามที่ชวนให้คิดไว้เยอะเลยครับ เช่น เทคโนโลยีพวกนี้สุดท้ายแล้วมันจะเข้าถึงได้แค่คนรวยหรือเปล่า ความเท่าเทียมอยู่ตรงไหน และผลกระทบระยะยาวต่อระบบนิเวศที่เราอาจจะยังคาดไม่ถึงล่ะ คืออะไรบ้าง แล้วเรื่องที่เอ่อละเอียดอ่อนมาก ๆ ที่สุดก็คือการแก้ไขยีนในเซลล์สืบพันธุ์ของมนุษย์ หรือ germline editing ซึ่งมันจะส่งผลต่อไปอย่างรุ่นลูกรุ่นหลานเลย อันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิคแล้วครับ แต่มันเป็นคำถามถึงคุณค่า แล้วก็อนาคตของความเป็นมนุษย์เราเลยทีเดียว
อืม เป็นคำถามที่หนักอึ้งจริง ๆ นะคะ สรุปแล้วจากข้อมูลที่เราสำรวจกันวันนี้ ชีววิทยาสังเคราะห์เนี่ย มีศักยภาพที่จะเปลี่ยนโลกได้ในหลายมิติมากๆเลย ตั้งแต่ เอ ไอ ที่มาช่วยออกแบบชีวิต ไปจนถึงวัสดุมีชีวิตหรือยาที่มีชีวิต แต่ทุกๆก้าวที่เราเดินไปเนี่ย ก็ต้องทำควบคู่ไปกับการประเมินความเสี่ยง แล้วก็คำนึงถึงประเด็นทางจริยธรรมอย่างรอบคอบมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ หัวใจสำคัญที่ข้อมูลพยายามจะสื่อก็คือ เทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นเหมือนเครื่องมือนะครับ มันมีทั้งพลังในการสร้างสรรค์ และก็พลังในการทำลายได้เหมือนกัน การที่เราจะนำมันไปใช้เนี่ยต้องอาศัยทั้งปัญญา ความรอบคอบ และก็ต้องมีกรอบทางจริยธรรมที่ชัดเจนด้วย เพื่อให้ประโยชน์สูงสุดนั้นตกอยู่กับมนุษยชาติ และก็โลกโดยรวมจริง ๆ ครับครับ แล้วก็มีคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราได้คิดต่อกันจากข้อมูลชุดนี้นะครับ ก็คือว่าในยุคที่เรากำลังจะมีเครื่องมือในการออกแบบชีวิตที่มันทรงพลังมากขึ้นเรื่อยๆแบบนี้เนี่ย อะไรคือหลักการหรือคุณค่าแกนกลางที่สังคมเราควรจะยึดถือร่วมกัน เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจว่าเราจะเลือกใช้หรือไม่ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ อย่างไรให้มีความรับผิดชอบมากที่สุดครับ